มัน กราบสวัสดีครับผมเบนและอ้อยศรีวิชัยการเกษตรนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาดูหลักการในการทำงานของหางเลเซอร์ว่าเขาทำกันยังไง และหน้าตาจริง ๆ จังๆเลยที่เราเจอมาหลาย EP แล้วเป็นยังไงมาดูกันก่อน หางเลเซอร์เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 2 ตัวหลักๆ เลยนี่นะครับเจ้า3ขาตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณหรือว่าส่งกระแสเลเซอร์เนี่ยครับมันจะมีกระแสเลเซอร์อยู่เหมือนดวงตาสีแดงๆอ่ะมันก็จะมีตัวรับสัญญาณนั่นแหละครับตัวรับสัญญาณก็จะเป็นสีแดงๆตัวที่มันเป็นเสาครับที่ติดอยู่กับหางเกตนั่นครับอันนี้คือตัวส่งอันนู้นคือตัวรับถ้าสัญญาณไม่เจอกันนี่จะมีไฟบอกเลยนี่ขึ้นลงขึ้นลงแล้วหางตัวนี้เป็นหางระบบอัตโนมัติสามารถยกขึ้นยกลงเองได้เลยแต่เราต้องไปตั้งก่อนแล้วไปดูว่าหางอะยกขึ้นยกลงยังไงเพราะว่าคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าตาว่ามันหน้าตายังไงนี่ คร่าวๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยพื้นที่เป็นยังไงเนี่ยมันจะลงของมันอัตโนมัติเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยหลักการทำงานนะครับจะมีตัวกล้องระบบตรงนี้นะครับอันนี้คือกล้องระบบอะไรครับ
คือตัวนี้คือตัวนั้นจะรับมาจากตัวเสาลิฟต์ tripod ใช่ไหมครับรับเสร็จปั๊บตัวนี้มันจะส่งเข้ากล่องตัวนี้แล้วมันก็จะสั่งไป solenoid valve มีให้ปิดเปิดน้ำมันจะขึ้นหรือจะลงมันจะสั่งของมันเองมันจะสั่งปิดสั่งเปิดของมันเองตรงไหนสูงมันก็จะกดลงตรงไหนต่ำมันก็จะดีดตัวมันขึ้น
อ๋อ มันจะกดขึ้นกดลงของมันเองนะครับเราอยากจะให้ลองดูคนขับรถไม่ได้ไล่หางเลยนะครับให้ขับพวงมาลัยแล้วก็เหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าดินมันเยอะมันเยอะชอบเกินไปนะ
เยอะเกินไปเราช่วยยกมันเหมือนอย่างนี้
อ๋อไล่ขึ้นได้
ใช่ครับพอเรายกขึ้นปั๊บพอเราปล่อยมันก็จะเป็น auto เหมือนเดิมเราแค่ช่วยยกไม่ให้มันหนักรถมันหนักเครื่องเกินไปใช่ครับ
แล้วรถธรรมดารถที่กำลังเครื่องแรงน้อยๆ
แรงน้อยๆก็จะมีขนาดเล็กลงมาอีกเหมือนตัวนั้นน่ะเมตร90
คือ ถ้าเล็กลงก็จะมานู้นเลยจะมานี้ครับ
เรามีหน้าที่ไปหาที่สูงเราไปเกาะแล้วก็วนออกมาเฉย
วนยังไงอะ
วนไปหาที่ต่ำพอไปถึงที่ต่ำมันก็จะโรยดินที่เราอุ้มไปมันจะโรยของมันเองครับวนไปนะครับวนไปหาที่ต่ำมาลองไหมครับ
โอ้ ได้ ผมได้เริ่มทำการขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือผมบอกได้เลยนะเราจะไม่ขับก็ได้ดูผมไม่ขับพวงมาลัยเลยแอคเลยนี่ไง ตักกล้องลงไปผมไม่ได้ ยกหางหรือผมไม่ได้บังคับอะไรเลยผมแค่บังคับพวงมาลัยอย่างเดียวง่ายมากผมบอกได้เลย สุดยอด มา ผมบอกแล้วว่าง่ายมากดูดิ สุดปะล่ะ ผมไม่แทบจะไม่ต้องขับเลยเป็นไง โหยังเอาบอกเลยยังไงผมจัดแน่นอนผมบอกเลยว่าสุดมันจริงเล่นยังไงโคตรมัน
ผมประเสริฐจารุเทิดชัยการนะครับทีนี้หลักการทำงานของตัวปรับระดับดินเนาะก็จะมีตัวส่งสัญญาณตัวนู้นนะครับ
ครับ
ส่งสัญญาณแล้วตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณแล้วก็จะมีกล่องควบคุมการทำงานอยู่ด้านบนนะถ้าพื้นที่สูงปุ๊บนะครับ bucket ตัวนี้จะกินดินนะกินดินเสร็จปุ๊บล้อตัวนี้จะยกขึ้นแล้วถ้าพื้นที่ตรงไหนต่ำมันก็จะโรยดินล้อตรงนี้จะวางติดกับพื้นแล้วก็ใบ bucket จะยกขึ้นมันก็จะโรยดินไปตรงที่ต่ำหลักการทำงานแค่นี้คนขับมีหน้าที่ขับดึงดินจากที่สูงลงที่ต่ำเท่านั้น
มีไฟขึ้นมีอะไรเนี่ย
คือถ้าเป็นไฟสีเขียวแบบนี้แสดงว่าเครื่องตัวนี้
ไฟเขียวนี้
ได้ระดับกันแล้วคือระดับมันตรงกันแล้ว
แต่ถ้ามันไฟมันขึ้นอันนี้
ถ้า สีแดงนี่คือตัว bucket ต้องยกขึ้นเพื่อจะให้เกิดไฟสีเขียว
อ๋อสัญลักษณ์นี้คือยกขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนสัญลักษณ์นี้ครับ
กดลงครับ ตัวกระบอกไฮดรอลิกจะกดลง
อ๋อกดลง
ครับ
ผมบอกเลยผมขับโคตรชิวอะชิวจัดจริงๆคือชิวมากก่อนอื่นเลยขอบคุณครับ